เปิดทีวีนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไป open house มออะไร สีนี้มออะไร มอขอ
เย้
นี่นะคะเราก็ได้ที่เราคุย วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวไปเราจะตัดภาพตอนที่เราจะเดินทางกันเลย ไปกัน ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ เรากำลังจะไปไหน
ไปขอนแก่น
ตรงไหนที่เขาจัดคอนเสิร์ต
ฮะ
คอนเสิร์ตไบเบิลตรงไหน
ไม่รู้ ไม่ไหวละ ไหนดูซิว่าวันนี้เราอยู่กับใครบ้าง ส่งกล้องไปหาคนที่ อืม คนที่เหมือนจะอะไรก็ได้แต่ก็ไม่
ใคร กูเหรอ ส่งกล้องไปหาคนที่แบตโทรศัพท์หมด สบ้า
ส่งกล้องไปหาคนที่คิดถึงบ้านร้องไห้ เฮ้ยร้องไห้คิดถึงบ้าน
เหมือนว่า
ไป
เอา ไม่ส่งอะอะไรอะ
เกาโลด
ส่งกล้องไปให้คนที่ไม่เป็นไรแต่เป็น
เชี่ย
อะไรอ่ะ
สิว ส่งกล้องให้ มันเป็น introvert
เบิ่งจากหูฟังแล้ว
เราไม่ได้เป็น introvert นะคะ เราฟังเพลงอยู่ค่ะ ส่งกล้องให้กับคนที่นั่งข้างหน้า
ส่งไปหาแม่กูเหรอ โอเคครับ แต่ว่าตัดไปตอนที่เราจะ ถึงขอนแก่นดีกว่า ใช่ไหมทุกคน
อบอุ่นอบอุ่น
ดูนี่น้ำเยอะไหม
โอ้ย ไม่เปล่า
มีบอกมาอยากได้รถได้
ได้ ไม่ไม่ไม่มันใหญ่กว่านี้รถที่เขาบอกว่าเขาจะเอาไปเที่ยวบอก ใหญ่กว่านี้
เข้าขอนแก่นแล้ว ทุกคนดู แค่หนึ่งกิโล
อุ้ยตรงกับพอดีพอดีตรงกับดนตรีพอดีว่า
คืออะไร จะถึงโรงแรมแล้วดีใจไหมทุกคนตอบ
เยี่ยม
วู้เย้ อีกแปดร้อยเมตรวู
ถึงสามทุ่ม
้ แม่ดีใจไหมถึงถึงถึงรีสอร์ทแล้ว
เออกูจะได้พักแต่ปวดขาแล้วเนี่ย
อีกหกร้อยกิโล
ตัดไปตอนเราถึงโรงแรมเลย ทุกคนค่ะ Guess what เราถึงไหนแล้ว
เย่เยี่ยม
ถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยแต่ว่าเราเราจองไว้สองห้องนะ Hi Hi เราถึงที่พักแล้วค่ะ รถอยู่นะแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็มีทีวงทีวีก็เออโอเค นะ เออ ห้องน้ำก็ เว้ย ห้องน้ำเขาเลิศนะแก ดูสิอ๋อเป็นไง เลิศตดเลิศนะ เลิศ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 เดี๋ยวเราไปดูห้องสี่สาวกันนะคะ ไปดูห้องไหนเฮ้ยเฮ้ยขอรีวิวห้องนั้นหน่อยดิ อยู่ หนูหยิบมาแล้ว
ก็ขอนอนกลางนะมุกกับมันนอน
Hi Hi จ้า
ไม่เห็นคือขั้นเหม็นเหม็นตั้งแต่มึงนอนส่งไป
นี่นะคะ เตียงห้องนี้ก็จะมีเป็นเตียงเตียงเดี่ยวหนึ่งแล้วก็เตียงคู่หนึ่งนะคะแล้วก็
เขาขอนอนกลางนะ
ถ้าอยากนอนถ้าอยากนอนสี่คนเราก็ต้องดันในนี้เข้าไปนะคะเดี๋ยวเราไปดู ก็คล้ายก็คล้ายๆกันนะมีอันนี้มีอันนั่น
อีหมูมึงนี่ร้ายหรอกนะ
เดี๋ยวเราเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
โอ้กูแบบ มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดเรื่องตลกให้ฟังกูกุมเลือดยังสิมึงแฟนก็มาดิกูกุมเลือดอย่างเงี้ยกูลืมว่ามันต้องผลักอัพแต่บอกอัพฟันไหน
ไหนห้องน้ำก็คล้ายๆกัน เออ แต่ว่าสีอ่อนกว่า
เอาเลย
เฮ้ยเลิศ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 อ่าเลิศเลิศ
กูชอบอ่ะชอบชอบชอบ
ดีเลิศเสร็จ
เราจะเอาของไปจัด in here
ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวโรงแรมกันนะครับ เพราะว่าเรามาถึงดึกมาก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ ก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปถามเรื่องปักโรงแรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวข้าวกันเลยดีกว่า
แต่แต่ไม่ร้อนในหรอก
ทุกคนดู อันนี้คืออร่อยมาก อร่อยไหม
ดูสิหมดจาน
มาเจ้าบ้านชิมไหมแกะเปลือกใส่จาน
อร่อยไหม นี่ค่ะ มีลำรงมีลำไยด้วย
บริการ
เลิศ